ครับก็สวัสดีครับ ก็ เช้าวันนี้วันที่ 29 มีนาคม 2563 นะครับ ก็พบกันอีก ครั้งนะครับ หลังจากไม่ได้ ลงมานาน ก็เผาถ่านอีกแล้วครับ ก็หลังจากไม่ได้เผานานแล้วนะครับ คือปัญหาคือ เตามันทะลุไปอ่ะ ผมก็เลยไม่ได้ทำใหม่ยัง ไม่มีเวลาทำอ่ะเนาะ ก็หลังจากหยุดอยู่บ้านหลายวันแล้ว ก็เลยหาวิธีแก้ไข ถังเตาทะลุนะครับ แล้วผมก็ได้ เผาเตาเนี่ยเมื่อวันศุกร์ 27 ตอนเย็นน่ะ แล้วคือเมื่อวาน 28 ตอนเช้า คือผมกะว่าจะเปิดเตา แต่มันยังเปิดไม่ได้ มันยังร้อนอยู่นะครับ คือก็รอจนถึงเย็น ก็พอดีมีภารกิจอย่างอื่นก็เลย ต้องมาเปิดตอนเช้าดีกว่า เพื่อความชัวร์ๆไปเลย คือตัวนี้มันยุบลงไปเยอะนะครับ คือผมไม่ได้ใส่แน่นนะเนาะ แล้วผมก็ไม่ได้ใส่เต็มไป ผมกลัวว่า ไอ้ที่ผมแก้ไขมาใหม่ กลัวมันจะ ไฟมันจะแลบเข้ามาแล้วมันจะเป็นขี้เถ้าอะนะครับ ก็เลยใส่ ให้พอได้จุดดูก่อน ก็ผมจุดประมาณ6 โมงเย็น ก็ติดตอนประมาณสัก3 ทุ่ม ก็ มันก็ติดนานนะครับ ประมาณสัก5 ทุ่ม ไฟก็ ยังติดอยู่เลย ผมก็ไม่ได้มาดูเลยว่ามันดับตอนกี่โมง แต่ถือว่าติดนานนะครับ ประมาณสัก2 ชั่วโมงกว่า ก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันว่า เป็นถ่านไหมนะครับ ผมก็กลัวมันเป็นขี้เถ้าซะเยอะ จริงๆมันก็เตาแบบของเรามันไม่น่ามีอะเนาะ แต่ผมก็ไม่มั่นใจที่ผมทำใหม่ไง อันนี้น่าจะเป็นถ่านได้นะครับ เบาแล้ว อันนี้ก็เบา คือผมมีใส่ท่อนใหญ่ด้วยนะ แต่มันเป็น ไม้แห้งนะครับ คือของผมนี่คือแห้งหมดเลย มันนานแล้วนะครับ ไม้พวกนี้ น่าจะตัดไปประมาณสัก โอ้4 เดือน 5 เดือนแล้วเนาะ แห้งหมดแล้วอ่ะ จะมี ต้นกระดาษต้นใหญ่ๆเลย ต้นเท่าขาเลยนะครับ ตัดลองมาใส่ดูสักท่อนหนึ่ง ดูมันกลัวผมกลัวมันติดยากผมเลยไม่กล้าใส่เยอะ เนี่ยมันจะมีขี้เถ้าเข้ามาจริงๆด้วย โอเคครับ เดี๋ยว ถ้าไงคลิปต่อไปเดี๋ยวผมมาให้ดูข้างในที่ผมแก้ไขอะเนาะ เอาแบบง่ายๆ ผมไม่ได้ไปเชื่อมไม่ได้ไปจ้างเขาเลย ลองทำดูว่าถ้าเราแก้ไขเอง มันยังจะใช้ได้ไหม โอเคนะครับเดี๋ยวผมเก็บถ่านออกแล้วผมจะให้ดูข้างใน ว่าผมทำยังไงนะครับ คลิปนี้ก็ต้อง แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ